สวัสดีครับเอ่อเรื่องสุขภาพจิตทั่วโลกตอนนี้ก็น่าห่วงนะครับ มีข้อมูลว่าคนเกือบพันล้านคนเลยกำลังเจอปัญหาจากความเครียด แล้วตัวเลขก็เอ่อดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย
ค่ะ น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ
คำถามคือทำไมบางคนเจอเรื่องหนักๆ แล้วยังยังไปต่อได้ แต่บางคนกลับไม่ไหว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ เรื่องของ resilience หรือความสามารถในการฟื้นพลังใจ โดยดูจากงานวิจัยแล้วก็เรื่องราวชีวิตจริง ๆ จากสารคดีของ ดี ดับเบิลยู ครับ
ค่ะ resilience หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการปรับตัว การฟื้นตัวของเรานี่แหละค่ะ หลังจากเจอเรื่องยากๆ เรื่องสะเทือนใจ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เออ มันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วเราพอจะสร้างหรือเสริมความแข็งแกร่งข้างในนี้ได้ไหม
น่าสนใจครับ เริ่มที่งานวิจัยที่เยอรมนีก่อนเลย ที่เมืองไมนส์มีงานวิจัยยาวนานเลยนะครับ เขาตามดูคนหนุ่มสาวเอ่อในช่วงที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆ
อือฮึ
เขาไม่ได้ดูแค่ว่าใครมองโลกแง่ดีกว่ากันนะ แต่ไปถึงขั้นวัดฮอร์โมนความเครียดจริง ๆ เลย คือวัดคอร์ติซอลในเส้นผมเลย
โหละเอียดมากนะคะ
ใช่ครับ เพื่อจะดูว่าปัจจัยทางชีวภาพอะไรที่มันเชื่อมโยงกับการรับมือความเครียดได้ดีกว่ากัน
ค่ะ แล้วที่ไมซ์เขาก็มีการทดลองในหนูด้วยนะคะ ให้ข้อคิดสำคัญเหมือนกัน คือพฤติกรรมที่มันยืดหยุ่นหรือ resilience เนี่ย มันไม่ใช่ว่าต้องกล้าบ้าบิ่นลุยไปหมดทุกอย่าง
ครับครับ
แต่มันคือความสามารถในการเอ่อประเมินสถานการณ์ ว่าอันไหนอันตรายจริง อันไหนไม่อันตราย แล้วก็ปรับตัวตามนั้น
อ๋อ คือต้องแยกแยะได้
ใช่ค่ะ ซึ่งพอเทียบกับคน คนที่แยกแยะเรื่องแย่ๆ ออกจากเรื่องธรรมดาธรรมดาได้ดีกว่า ก็เหมือนมีเกราะป้องกันความเครียดที่ดีกว่านั่นเองค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าเรามองลึกลงไปอีกในระดับชีววิทยา หรือว่าพันธุกรรมล่ะครับ มันเกี่ยวกันเยอะไหม
เกี่ยวมากเลยค่ะ มีงานวิจัยที่มิวนิกกับไฟรบวก เขาเจาะไปที่ยีนตัวหนึ่ง ชื่อ FKBP5
FKBP5
ค่ะ มันเกี่ยวกับการควบคุมคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดโดยตรงเลย เหมือนเป็นสวิตช์เปิดปิดความเครียดในตัวเรานะคะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้คนที่มียีนรูปแบบต่างกัน บางคนสวิตช์ตัวนี้มันอาจจะปิดช้ากว่าคนอื่น
หมายถึงว่าพอเครียดแล้วก็จะเครียดนานกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือร่างกายจะอยู่ในโหมดเครียดนานกว่า แม้ว่าเหตุการณ์มันจะจบไปแล้ว ซึ่งนักวิจัยเขาก็พยายามเอ่อหาวิธีพัฒนายามาช่วยปรับการทำงานของสวิตช์ตัวนี้อยู่ค่ะ
โห เป็นกลไกที่ซับซ้อนนะครับ แล้วมียีนตัวอื่นอีกไหมครับ ที่แบบน่าสนใจ
มีอีกตัวค่ะ ชื่อ MAOA มันเกี่ยวกับเอนไซม์ MAOA ที่บางทีเขาเรียกว่าตัวกินความสุข
ตัวกินความสุข
ค่ะ เพราะมันไปสลายสารสื่อประสาทที่ทำให้เรา feel good อย่างเซโรโทนินอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับ
แต่ที่มันว้าวกว่านั้นคือเรื่อง epigenetics หรือที่เรียกว่าเหนือพันธุกรรมค่ะ มันมีกระบวนการหนึ่งเรียกว่า methylation อธิบายง่ายๆ เหมือนมีหมวกมาปิดการทำงานของยีน
ครับ
ซึ่งหมวกพวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จากสิ่งแวดล้อมประสบการณ์ชีวิตทั้งดีและไม่ดี หรือแม้กระทั่งการบำบัด อย่างการรักษาคนกลัวความสูงก็พบว่ามันเปลี่ยนการแสดงออกของยีน MAOA นี้ได้เหมือนกัน
โหงั้นก็แสดงว่าประสบการณ์ชีวิตเราเนี่ย มันมีผลต่อการทำงานของยีนได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ของชีวิตเลยหรือเปล่าครับ เห็นมีงานวิจัยพูดถึงเรื่องนี้เยอะ
ถูกต้องเลยค่ะ สำคัญมาก ๆ งานวิจัยของบอริส ซิรูนิกกับเอลิซาเบธ บินเดอร์เขาเน้นย้ำเรื่องนี้เลย ความเครียดรุนแรงที่แม่เจอตอนท้อง หรือที่เด็กเล็ก ๆ เจอในช่วง สอง ปีแรกเนี่ย มันส่งผลยาวไปถึงพัฒนาการสมองเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพราะฮอร์โมนความเครียดมันผ่านรกไปหาลูกได้ แล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องสุขภาพจิตในอนาคต เขาถึงขั้นสร้างสมองจิ๋วหรือ brain organoid ใน lab เพื่อจะดูเลยว่าความเครียดมันกระทบเซลล์สมองโดยตรงยังไง
การดูแลช่วงพันวันแรกของชีวิตนี่สำคัญจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอพูดถึงบอริสซิโรนิก ตัวเขาเองก็มีประสบการณ์วัยเด็กที่หนักมาก หนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มา
ค่ะ ประสบการณ์ส่วนตัวนี่แหละค่ะที่ผลักดันให้เขามาศึกษาเรื่อง resilience อย่างจริงจัง
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องราวอื่น ๆ อีกนะคะ ที่สะท้อนพลังของ resilience ได้ดี อย่างครอบครัวบอลแมนกับวิลเกอร์ ที่เขาสูญเสียลูกชายไปสองคนเลยจากเหตุความรุนแรง
เป็นตัวอย่างของการก้าวข้ามความเจ็บปวดได้จริง ๆ นะครับ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน ที่บางทีคนเราอาจจะติดอยู่กับอดีต เหมือนเรื่องช้างผูกโซ่ที่จอร์จบูเคเล่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนั้นอธิบายความสิ้นหวังที่เรียนรู้ หรือ learned helplessness ได้ชัดมาก คือพอเคยล้มเหลวในอดีตก็เลยหยุดพยายาม เชื่อไปแล้วว่าเราทำอะไรไม่ได้ ทั้งที่จริง ๆ ตอนนี้สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
ครับผม
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการฝึก resilience ถึงสำคัญไงคะ
ซึ่งก็นำมาสู่การปฏิบัติจริง อย่างโปรแกรมในโรงเรียนที่สอนให้เด็กๆ รู้จักมองความสำเร็จเล็ก ๆ ของตัวเอง หรือปรับมุมมอง
อือฮึ
หรือโครงการ พัน วันแรกในฝรั่งเศสที่ไปช่วยสนับสนุนพ่อแม่กับเด็กเล็ก ๆ แสดงว่า resilience นี่มันไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลอย่างเดียวแล้วสิครับ มันเกี่ยวกับสังคมนโยบายด้วย
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมด เพราะฉะนั้นความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ resilience เนี่ย มันไม่ใช่การเป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เจ็บปวด หรือแบบแข็งแกร่งตลอดเวลา
ครับ
แต่มันคือความสามารถที่จะอยู่กับความซับซ้อนของชีวิต คือเผชิญเรื่องยากๆได้ แล้วก็ฟื้นตัวกลับมา โดยที่สุขภาพจิตเราไม่พังไปซะหมด
หมายความว่าถึงเราเปลี่ยนเรื่องภายนอกไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนการตอบสนองข้างในเราได้
ใช่ค่ะ หัวใจมันอยู่ตรงนั้นเลย คือการจัดการกับปฏิกิริยาของเราต่อความเครียด แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่า resilience ไม่ใช่การกดดันตัวเอง ให้ทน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 ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มี limit
อ๋อ ครับ
แต่มันคือการรู้ limit ตัวเองด้วย แล้วก็หาวิธีจัดการที่เหมาะกับเรา เช่นลดงานลงบ้าง พักผ่อนบ้าง มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องค่ะ ไม่ใช่ว่าสำเร็จแล้วจบเลย
อืม สรุปแล้ว resilience นี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ เป็นส่วนผสมของหลายอย่างเลย ทั้งพันธุกรรม ชีวภาพ จิตวิทยา สิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ เป็นส่วนผสมที่ซับซ้อนจริงๆ
ครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะ ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ การที่เราได้รู้ว่า เออ ประสบการณ์สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนการทำงานของยีนเราได้นะ แล้วเราก็เรียนรู้กลยุทธ์ใหม่ๆ ในการรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น
ครับ
มันเปิดความเป็นไปได้อะไรให้เราบ้าง ในการดูแลใจตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง หรือถ้ามองภาพใหญ่กว่านั้น สังคมเราจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อให้คนล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ ครับ